เฮ้ยหรือว่าเรากิน
นี่อยู่ตรงร้านไอติมที่ข้างร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
มัน สตรอเบอรี่
นี่
ค่ะอ้าวไม่ค่ะใส่กล้วย
คนไม่ยอมไปกินหมูกระทะด้วยเศร้า
ใช่ทำไมไม่รับสายกูกูโทรตั้งหลายรอบ
ไอติมนะฮะ นี่ เออนี่ของผมนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ของผมฮะ อันนี้ของไอ้กิจนะฮะ
ลง
ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มกว่านะฮะ นี่ผมเดินออกมาตรง ไอ้ถนนยิงเป้านี่ มาซื้อก๋วยซื้อหมูปิ้งสิบไม้นะฮะที่ก๋วยเตี๋ยวหน้าบอยทอยไม่มีแต่หมูปิ้งข้าวเหนียวหมดอ่ะเดี๋ยวต้องไปตามหาข้าวเหนียวก่อน <laughs> ว่ากูจะซื้อได้ที่ไหนดีวะ สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะ ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นเมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้พวกไอ้กิจกับไอ้คนมัน มันเดินมากินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เดินมากินไอติมแถวนี้นะฮะไอ้ร้านโฮราเพทิตมันอยู่มันอยู่ข้างๆนั่นแหละเออมันก็เลยชวนไปกินด้วยแล้วแหละผมก็สั่งชามาไม่อยากกินไอติมนะวันนี้เออถ้ากินไอติมต้องร้านนู้นนะฮะ soft serve อไม soft serve นะครับผมชอบแบบนั้นมากกว่า <laughs> เออ นั่นแหละเออนี่ก็ เมื่อกี้ก็วันนี้ลงมาทำงานข้างล่างนะฮะเพราะว่าพวกพนักงานนั้นไม่มาเหมือนไปหาหมออะไรก็ยังไอ้เรื่องที่มันเป็นหมอนรองกระดูกอักเสบก็ยังไม่หายนะฮะตอนนี้ก็จะไปดูว่ามันจะเป็นตลอดเลยหรือเปล่าวันนี้ก็ไปดูกับหมอนะฮะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมาป่ะพรุ่งนี้ก็อาจจะต้องลงมาด้วยนะฮะนี่เดี๋ยว เมื่อกี้ก็ปิดร้านแล้วก็เดินออกไปซื้อไอ้หมูปิ้งก๋วย หมูปิ้งตรงก๋วยเตี๋ยวหน้าบอยทอยนะฮะไอ้ร้านที่มันอร่อยที่ผมไปซื้อประจำสมัยก่อนที่ผมเดินไปนะฮะเออนั่นแหละซื้อมาสิบไม้ฮะแต่แม่งไม่มีข้าวเหนียวมันไม่มีข้าวเหนียวเลยก็แบบเออเมื่อกี้ก็จะไปเดินไปตามหาร้านข้าวเหนียวแบบร้านส้มตำอะไรแถวซอยเนี่ยนะเดินไปทั่วเลยร้านส้มตำปิดหมดเลยไม่มีร้านไหนที่เปิดเลยกูก็หาข้าวเหนียวไม่ได้ฮะผมผมเห็นร้านหมูปิ้งร้านนั่นแหละก็คงจะมีข้าวเหนียวนะฮะแต่ว่าจะให้ผมถือหมูปิ้งไปแล้วก็แบบแล้วก็ไปแล้วก็ไปซื้อข้าวเหนียวร้านเขาโดยที่ไม่ซื้อหมูปิ้งร้านเขาเหรอฮะไม่เขาไม่มองผมแปลกๆหรอฮะถ้าผมทำอย่างนั้น <laughs> เออนั่นแหละสรุปก็เดี๋ยวกินหมูปิ้งกระเป๋าไม่เป็นไรวันนี้กินไปเยอะแล้วกินตอนกลางวันกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เออเอออะไรวะ ข้าวหน้าหมูหวานทอดมันทุกอย่างแม่ซื้อมานะฮะเออ นั่นแหละ ก็พอใช้ได้นะพอใช้ได้ก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะหมูปิ้งสิบไม้เฉยๆก็น่าจะพอแล้วก็ได้นี่มานะฮะเก็บไว้เซเว่นมาไอ้ นี่มินิแพนเค้กนะฮะแต่คนละรสกันนะฮะทำไมกระเป๋ากูสั่นวะกูโถสับกูถืออย่างนี้มา <laughs> งงว่ะเออเนี่ยฮะซื้อมินิแพนเค้กช็อกโกแลตมานะฮะก็เดี๋ยวจะเอาไปกินนะฮะแล้วก็หวังว่าตอนที่ผมแกะนี่มันจะไม่หกเลอะเสื้อเสื้อผมอีกนะฮะแล้วก็นี่นะฮะลิปตันสามสิบห้าบาทเหมือนเดิมนะฮะ ไปเซเว่นผมต้องซื้อมานะฮะไม่รู้ว่าคืนนี้จะกินเลยหรือเปล่าแต่เออซื้อมาเก็บไว้ก่อนนะฮะนี่แหละอืมนี่เดี๋ยวขึ้นไปละข้างบนนี่แม่กับลุงโจไปไหนไม่รู้ไปหาข้าวกินข้างนอกมั้งนั่นแหละฮะที่ผมกลับมาก็ไม่มีใครอยู่เนี่ยปิดร้านไปก่อน เดี๋ยวก็คงกลับมามั้งเขาไม่ได้ล็อกร้านไว้แบบแน่นหนานะฮะแสดงว่ายังแสดงว่าไม่ได้อยู่ข้างบนแสดงว่าออกไปข้างนอกนะฮะก็ไว้งั้นแหละเดี๋ยวก็มาอืม นั่นแหละเดี๋ยวจะขึ้นไปขี่จักรยานนิดนึงดีไหมวะ <laughs> ดูกัน อ่ะ ได้สติกเกอร์มาเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้ว โอ้โห และคอลเลกชันของผมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็นั่นนะฮะนี่ผมกำลังจะนอนแล้วนะฮะเอ่อก็เมื่อกี้ก็กินหมูปิ้งไปแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้หิวอะไรมาก พอใช้ได้อยู่ก็ตอนตอนวันก็อย่างที่บอกอ่ะกินไปเยอะแยะแล้วนะฮะกินอะไรวะ บะบะหมี่ไม่ใช่บะหมี่เส้นเล็กเส้นเล็กต้มยำแห้งผมทำเองสุดเผ็ดชิบหายที่ผมชอบกินนั่นแหละฮะนั่นแหละ แล้วก็ข้าวอะไรอะไรผมบอกไปแล้วเนี่ยเออใช่ผมเพิ่งนึกได้ผมบอกไปแล้วนั่นแหละฮะก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้หิวมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะต้องลงไปทำงานอีกนะฮะเพราะว่าไอ้พวกนั้นก็อาจจะไม่มาอีก ก็นั่นแหละเดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน นี่เดี๋ยว คงจะนอนแล้วเออ มีเรื่องถ้า สงสัยนิดนึงคือน้ำเปล่าเนี่ยแต่ละยี่ห้อรสชาติมันต่างกันเลยวะแบบปกติปกติร้านเขาใช้น้ำยี่ห้ออควาอควาฟิน่าไงก็ปกติก็กินน้ำเนี่ยแหละแต่แบบ วันนี้เปลี่ยนมาใช้เอ่อเนสเล่เพียวไลท์นะฮะเพราะเพราะผมผมรู้สึกว่ารสชาติของไอ้น้ำสองรสชาติเนี่ยมันมันแตกมันต่างกันนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอธิบายยังไง แบบผมเวลาผมเวลามันมันก็มันก็พอมันกินแล้วพอใช้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าแบบ รู้สึกมันรสชาติมันต่างๆกันนะมันไม่มันเป็นที่ขวดปะหรือว่ามันเป็นที่ <laughs> น้ำมันอาจจะแบบ ค่า พี เอช ต่างกัน <laughs> อาจคิดเองก็ได้ผมไม่รู้กันนะฮะแต่ว่าแบบ ไม่รู้สิแต่แบบเวลา น้ำคอฟฟิน่าผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากน้ำปกติอะไรแต่ว่าไอ้น้ำเนสเล่เพียวไลท์เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน แตกต่างนิดนึงหรือว่ามันเป็นน้ำแร่เออไม่รู้นะฮะ <laughs> นั่นแหละ เออคำถามของผมจบแค่นี้ฮะเดี๋ยวผมนอนละถ้าไงก็เอาไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับโยชบาบัสเนีย